สวัสดีครับผมบัง YT
เฮ้ยกดออกจาก
โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับบัง YT นะครับผมก็เป็นทางการที่ว่าออกจากแคนซี
แน่นะ
จี จี มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
ไม่ไม่ดูหน่อยเหรอ
ใช้ชื่อ ซี จี จี ก็ไม่ได้แล้วก็
ว่าเด็กกระจอกว่าไป
สำหรับวันนี้ก็จะมาลองหนึ่งหนึ่งชื่อใหม่นะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นว่าบัง YT โนหนึ่งนะครับผมอืมก็อยู่แล้ว มาลองชื่อใหม่นะผมสร้างห้องหนึ่งหนึ่งกับมือขวานะผม อดีตมือขวานะอืมหนึ่งหนึ่งกับอดีตมือขวานะเด็กปั้นผมเองนะก็ผมปั้นมาตั้งแต่เขายังเล่นไม่เก่งเลยนะทุกคนนะ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่านะก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมยังทำใจไม่ได้เลยจากก่อนจากการยุบแคน ซี จี จี นะครับผมก็มาดูกัน โอ้ไอวอติดโอ้อะไรวะเนี่ย ผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ยโอ้โหเกมแรกเออเออหน่อยนะทุกคนนะ เกมแรกเออมากเลยผมยังไงยังไงยังไงปั้งอื้อหืออึ๊บเฮ้ยกาเพื่อนไหมกาเพื่อนไหมหัวกาเพื่อนเปล่าหัวกาเพื่อนเปล่าโอ้โหดูดิทุกคนดูผมวางไอวอลดิแม่งเออโคตรเอออะผมวางไอวอลโคตรเออเลยทุกคน ยังไงยังไงยังไง ปั้งโอ้โหเกินไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องโฟกยิงหัวว่ะต้องโฟกยิงหัวว่ะเฮ้ย
ไม่เกรงใจบังเลยเออโหเต้นท่าบัลลังก์ด้วยนะ เอาเรื่องนะ
วาร์ปอะไร
อยู่แล้ว
มันพิ้วอ๋อวาร์ป
มาดูเกมที่สองกันนะครับผมเกมที่สองว่ายังไงอุ้ยดันมาเร็วจังโอ้โหโอ้โหมีติดไอวอลยังไงยังไง
บอก
ปั้งโอ้โหผมเล่นเออมากเลยเอ้ยดูดีทุกคน ดูดิเออเออตาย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 ผมตายทุกคนผมตายเออเขามีปืนพกนะครับผมเป็นลูกซองนะครับผมเออผมหนีปืนพกอ่ะทุกคนดูเอาฝีมือผมอ่ะ
อืมมันไม่ได้จับสายบอลเลยคืออะไร
drop แค่ไหนอ่ะ อ๋อดูดิทุกคนผมเออมากเลยอ่ะผมจะโดนปืนพกฆ่าตายทุกคน
เราโพกเราโพกชนะหนึ่งไงเล่นปืนอะไรก็ได้แต่ว่ายิงทีละนัด
ฮะผมจะโดนปืนพกฆ่าตายทุกคนดูเอายังไงอ้าวยืนนิ่งเออมากเลยผมเออมากเออผมฝีมือ drop ลงมากนะทุกคนโอ้โหดูดิผมยิงไม่โดนเลยอ่ะผมแพ้ปืนพกอ่ะทุกคนดูเอาดูเอายังไงโอ้โหดูดิการเล่นผมยังเอออะเออมากเออมากเลยยังไงยังไง
ไอ้วอลดำเหมือนกันด้วยอ่ะ
ยังไงจังหวะนี้ยังไงโอ้โดนมาแล้วปั้งโอ้โหผมเล่นเออมากเลยทุกคนผมเล่นอย่างเออเลยทุกคนดูเอาโอ้โหวิ่งติดวิ่งติดยังไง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 โดดมาเปล่าโดดมาเปล่าไม่โดดนะไม่โดดนะไม่โดดนะปังโอ้โหผมติดแต่ทุกคนปึ๊บโอ้โหเกือบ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 ยังไงยังไงโอ้โหโดดติด ปัง โอ้ ผมไปอัดตัวน้องเขานะทุกคนโอ้โห
โอ้ไปอัดตัวน้องโฟกอ่ะโอ้
โทษทีครับ
ไอ้เหี้ยอัดตัวน้องโฟกคนละข้อเลย
อัดตัวน้องเขาอะอือหือ ผมเลยใช้ไม่ได้เลยนะทุกคนทุกคนมาดูเกมที่สามกันนะครับผม เกมที่สามเริ่มขึ้นแล้วยังไง กดท่าเต้นรอ ปัง โอ้โห ไม่โดนนะครับ ผมเลยอย่างชอบเลย ผมเลยอย่างชอบเลยทุกคน โอ้ยิง ยิงพื้น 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 วิ่ง วิ่งเหมือนประตู วิ่งเหมือนประตู น้องเขาเล่นดันมาอย่างโหดเลยนะทุกคน มาดีครับ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ปัง โอ้โห ไม่โดน เอ้า เออ เออ โอ้โห ผมเล่นเออมากเลย เข้าหัวไปนะ เข้าหัวไปนะ หัวกระเพื่อนนะ หัวกระเพื่อนนะ อ่า ปล่อยก่อนละกัน ปล่อยก่อนละกัน ดูดิทุกคน ความเออของผมอะ ดูดูดี ดูดี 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 โคตรเออเลยอะ ผมโคตรเออเลยอะ ดูดี โอ้โห ยังไง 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 เอามาเปล่า อ้าวโห อย่างเออเลยอะ
โอ้ยหัวแตกหัวแตกเอ้ย
เอ้ย ดูน้องคนน้องเขาโหดเปล่า ยิงหัวผมแล้วอะอ้าว
น้องโฟกยิงหัวสองแล้วนะ
น้องเขายิงหัวผมแล้วทุกคน
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะน้องโฟกเราได้จริง
ดูเอา เอาเรื่อง มาดูเกมที่สี่กันนะครับผม เกมที่สี่ว่ายังไง เกมที่สี่ผมดันหาเลยเกมนี้ น้องก็ยิงหัวผมสองแล้วนะ ก็ไม่ปล่อยไว้แน่นอนครับผม ก็ต้องเอาคืนหน่อยละ ต้องเอาคืนหน่อยละ ต้องโชว์ฟอร์มตึงหน่อยละ บังต้องโชว์ฟอร์มโหดหน่อยละ ต้องโชว์ฟอร์มโหดหน่อยละบัง บังเอ้ยเข้าหัวนะ เข้าหัวนะ บังต้องโชว์ฟอร์มโหด บังต้องโอ้โหรีแม็กกันทุกคน บังต้องโชว์โหดหน่อยละ บังต้องโชว์โหดหน่อยละ ยังไง โอ้ ยังไง ยังไง มาไอ้บอลก่อนโดดออกซ้าย โอ้โห ไม่เจอน้องเขาปิดไอ้วอลนะทุกคน โอ้โห กำลังโฮไฮไลท์เลยนะ เมื่อกี้ไฮไลท์เลยนะ ไม่ออกมานะทุกคน โอ้โห จบเลยนะ ไม่ออกมานะ เมื่อกี้นะ ออกมาเมื่อกี้หัวกาเพิ่นนะ หัวกาเพิ่นนะ เราอ่อนให้น้องก็สองเกมแล้วนะ ไม่ได้อ่อนหรอก น้องเขาคม เฮ้ย มา มาดิครับ มาดิครับ มาแล้ว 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 ลุย ยังไง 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 อยู่ไหน วางไอ้บอลปิดก่อน เอ้ย ปัง โอ้โห ไม่โดนนะทุกคน มาดิครับ ก็มาดิครับ ปัง โอ้โห ไม่โดนนะทุกคน ไม่โดนนะครับ แอบก่อนละกัน แอบก่อนละกัน ยังไง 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 ปัง อื้อหือ ปัง โอ้หัวกาเพื่อนนะ หัวกาเพื่อนนะ บอกแล้วหัวกาเพื่อนนะ หัวกาเพื่อนนะครับ
หัวกาเพิ่ม
อื้อหือ ดูแล้ว มาดูเกมที่ห้ากันนะผม มาดูเกมที่ห้ากันนะผม เกมที่ห้าว่ายังไง เกมที่ห้าหัวกระเพื่อนไหม หัวกระเพื่อนไหม หัวกระเพื่อนไหม มาดิครับ โชว์ผิวหน่อยละกัน โชว์ผิวหน่อยละกัน โชว์เมาส์มาโคหน่อยละกัน โชว์เมาส์มาโคหน่อยละกันว่าสั้น เมาส์มาโคว่าสั้น มาดิครับ ก็มาดิครับ อยู่ไหน แอบทำไม แอบทำไม ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบ ออกมาเลย ปัง โอ้ย ขอโทษ โอ้ ไปกดสองนัด แต่โทษทียิงไม่โดน โอ้ ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย จะยิงหลัง จะยิงหลัง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย พี่เป็นทักมา ใจเย็นๆ เออ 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 ตาย ตาย ค้าง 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 เอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปังโอ้โห กดถ้าเต้นรอนะเมื่อกี้เอ้ยออกมาดิครับ อืมยิงพื้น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  มาดีครับ โอ้พี่เป็นตักมาเกือบตายพี่ มาดีครับ มาดีครับมาดีครับ มาดีครับใหญ่ต้องยืนมาดีครับอุ้ย เอ้ยเออเออทุกคนเอ้ยโทรศัพท์หมุนไอ้ หน้าจอหมุนทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่า ไปลุยกันต่อ มาดีครับมาดีครับโอ้ยหน้าจอหมุนนะทุกคน ปัง เกือบไปนะทุกคน โอ้วิ่งติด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 ถือมือผมดูดิเออโหวิ่งไม่ออกขาตายทุกคน ผมขาตายอ่ะ ผมขาตายทุกคน มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับปังโอ้โหผมไปอัดตัวน้องเขาอ่ะผมไปอัดตัวน้องเขาอ่ะโอ้โหจบนะจบนะ
อู้ไปอัดตัวน้องโฟอ่ะโอ้
โอ้จบนะจบนะไปอัดตัวน้องเขานี่จบนะ
พอเลยไปอัดตัวน้องโฟแล้วโฟพี่
มาดูเกมที่หกกันนะครับผมเกมหกรูดก็มาดีครับเล่น เอ็ม พี หน่อยรายการเล่น เอ็ม พี หน่อยรายการรูดทีละนิดนะครับผมไม่ได้รูดเยอะนะครับผมรูดทีละนิดแล้วก็วางไอวอลนะครับผมก็ เดี๋ยวว่าโกงเลยนะครับก็รูดทีละนิดไม่ได้กดหมดแม็กนะครับ อืมเอ้ยเล่นกันตั้งค่า อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ปังโอ้ยไปกดสองนัดโอ้ยโอ้ยกดนัดเดียวนี่ว่ะ มาดิครับมาดิครับมาดิครับเออผมเออมากเลยปัง ระยะจูผมสู้น้องเขาไม่ได้แน่เลยน้องเขาเก่งอ่ะเออ โอ้ไอวอลดีครับไอวอลดีครับ ฮันนะฮันนะฮันนะ ฮันนะฮันนะฮันนะ ฮันนะฮันนะ มาดีครับก็มาดีครับโอ้โหรูดไว้บอกก่อนละกันไว้บอกก่อนละกัน รูดไปรูดไปวางไอ้วอลก่อนละกันอุ้ยตายขาตายขาตายทุกคนขาตายขาตายว่ายังไงขาตายขาตายว่ายังไง โอ้ยโดนหลังยิงยังไงยังไงยังไงต้องโดนยิงป๊อปป๊อปป๊อปไว้บอกโอ้ย ออกมารับกระสุนลูกซองแทนนะครับอือ ยังไงยังไงยังไงออกมาออกมาออกมาเปล่า เฮ้ยเขามาว่ะมาว่ะไม่ได้ปัญญาเลยเออตาย มาดีครับมาดีครับโอ้ยตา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 ยก็มาดีครับปัง เฮ้ยยิงไปโดนปังก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอยู่ไหนอยู่ไหนก็มาดิครับ โชว์ฟอร์มโหดแล้วโชว์ฟอร์มคิวแล้วโชว์คิวแล้วโชว์พิวแล้วโชว์พิวว่ายังไงปุ๊บไว้วอโชว์พิวแล้วโชว์พิวแล้วโชว์พิวแล้วยังไงยังไงออกมาเปล่าออกมาเปล่ามายิงเปล่า อุ้ย ยังไงเอ้ยโดนยิงครับ ก็มาดีโดนสะเก็ดโดนสะเก็ด เอ็ม พี อ่ะนะ เอามาดีอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหผมน่าจะยิงนะจังหวะเมื่อกี้ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 ไอ้ เอาวะ เอาวะ เอาวะตีลังกาไปหนึ่งที ปังเอ้ย damage แดงโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหไม่ตายได้ไงอ่ะไม่ตายได้ไงอ่ะ damage แดงล้วนๆนะแดงล้วนๆนะ อ้าว ยังไงเนี่ยต่อยบังเนี่ยยังไงเนี่ยอ้าวยังไงเนี่ยโอ้
โอ้
โหผมออกหมอกโอ้ผมตายนะบนชีวิต
ยน้องโฟก น้องโฟกต่อยบางอ่ะน้องโฟกต้องหัวกับเพื่อนแดงทั้งแถบแบบไม่ตายอ่ะดูดิดูดิ
ท่อนะท่อนะบางทีท่อนะ สามสามแล้วทุกคนสกอร์ มาดูเกมที่เจ็ดกันนะครับผมเกมที่เจ็ดว่ายังไงน้องเขาดันมาแล้วนะน้องเขาดันมาเร็วมากเลยปังปังโอ้โหก็มาดิครับก็มาดิครับเจอผิวหน่อยละกันเจอผิวหน่อยละกันเจอผิวหน่อยละกัน เจอผิวผิวหน่อยบางเอาผิวหน่อยบาง ยิงไม่ต้องคมแต่ขอเน้นผิวไปก่อนนะบางบางบางยังไงบางยังไงบางตายเปล่าบางตายนะ รอดรอดเฉยยังไงมาครับจังหวะนี้รอสวนโอ้ติดไอ้วอ เอาโหรู้ตั้งใหญ่นะไอ้วอ ปัง ก็มาดีครับ ปังเอ้ยไอ้วอไม่ติดไอ้วอไม่ติดอ้ารอรอรอตายตายตาย เอ้ยน้องก็ยิงหัวทุกคนเออเออตายตาย บัง YT โนหนึ่งยังไงบัง YT โนหนึ่งยังไงเป้งหัวกาเพื่อนนะหัวกาเพื่อนนะนัดเดียวพอล้วนๆนะหัวกาเพื่อนนะหัวกาเพื่อนนะโชว์ไว้วอหน่อยละกัน โชว์ไว้วอหน่อยละกัน ดูเกมที่แปดนะพวกเอ้ยเกมที่แปดโอ้ยโอ้ยตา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 ยยังไงโดนยิงครับโดนยิงยับเลย ปิดได้วอก่อนละกันปิดได้วอก่อนละกันยังไง โอ้โหดูว่าดีน้องก็มาวิ่งวนใกล้ๆผมอะ ดูทุกคนดูเอาดูเอาน้องก็ยิงหัวผมก็เพื่อนเลยอะหมูผมก็เพื่อนเลยเอ้ย โอ้มาเร็วเกินมาเร็วเกินมาเร็วเกินยังไงโดดไปสวนไหมปังปังก็มาดิครับปังปังก็มาดิครับ นี่น้องเขาโอ้น้องเขามาข้างหลังก็มาดิครับข้างหลังแล้วยังไงข้างหลังแล้วยังไง ข้างหลังแล้วยังไงยิงโดนหรือเปล่าข้างหลังแล้วยังไงข้างหลังแล้วยังไงมาดิครับ ข้างหลังแล้วยังไงปังโอ้โหข้างหลังแล้วยังไงข้างหลังแล้วยังไง มาดิครับมาดิครับโอ้ยติด อืม ข้างหลังแล้วยังไงข้างหลังแล้วยังไงวิ่งออกไปเลย น้องเขาอยู่ไหนวะ น้องเขาอยู่ไหนวะ มาดีครับอ่า เฮ้ยยังไงวิ่งจุกก่อนละกันวิ่งจุกก่อนละกันวิ่งจุกก่อนละกัน หัวกาเพื่อนนะหัวกาเพื่อนนะวิ่งไปกระโดดกลับแล้วผมหัวกาเพื่อนนะครับอืม ขำหน่อยละกันขำหน่อยละกัน มาดูเกมที่เก้านะครับผมเกมที่เก้าแล้วยังไงยังไงลูดไปโอ้โหไม่เจอตัวนะผมอยู่ไหนวะเอ้ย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 เร็วจังเร็วจัง ยังไงเอ้ยมาข้างหลังแล้วมาข้างหลังแล้ว ลูดไปเอ้ยขาตายเอ้ยตายเออรอดรอด มาดิครับก็โดน เอ็ม พี โอ้โห เอ็ม พี เลยหัวนะผมไอ้วอทันนะครับก็อยู่ล้ออืม ปังโอ้โห มาดิครับก็มาดิครับปังโอ้ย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 ไอ้วอลน ผมชอบเล่นเวลาขาตายมากแต่เวลาไม่ได้ทำคลิปนี่มันโอ้โหอย่างผิวอะ แต่เวลาทำคลิปแม่งทำไมผมเออเออจังโอ้ยตก อ่าต้องขึ้นใหม่เลยทุกคน ผมเออมากเลย มา มาพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ยังไง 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 โอ้ย ลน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  มา อุ้ย น้องเขายิงหลังอ่ะ อือหือ น้องเขาเข้าหลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย ตาย ตาย ยังไง กดท่าเต้นรอเปล่า กดท่าเต้นรอเปล่า มุมนี้สวยนะ ปั้ง โอ้โห ไม่เข้าหัวนะทุกคน ปิดไอวอลก่อนแล้วกัน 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 ปิดไอวอลพันยาก่อนแล้วกัน ปิดไอวอลพันยาก่อนแล้วกัน ยังไง ยังไง จังหวะนี้ออกมาปุ๊บ ยังไง ยังไงปุ๊บ คิวหน่อย กดท่าเต้นก็ โอ้ ไม่เอา อ้า ตาย ตาย อู้ ตาย ตาย ยังไงครับ จังหวะนี้จุก จุกอย่างเดียว จุกอย่างเดียว บังสายจุกครับ บังสายจุก ยังไง กระโดดตีลังการอแล้วยังไง ยังไง ออกมาเปล่า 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 พันหมวกก่อน พันหมวก เอ้ย ออกมาทางนี้แบบ ปั้ง โอ้โห โอ้ย ทำไมไม่ตายวะ งงนะ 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 ไม่ตายอ่ะ ไม่ตายได้ไง งงนะ งงนะ ไม่ตายได้ไงเนี่ย งงนะ งงนะ โอ้โห จังหวะแบบนี้ไปอัดตัวน้องเขานะ จบเลยนะทุกคน สกอร์ หกต่อสามเลยนะทุกคน โอ้ ไปอัดตัวน้องเขาว่าท่อวะ มาดูเกมที่สิบกันนะครับผม เกมที่สิบว่ายังไง วางไอวอลหมุนไปหนึ่งสองสามทีสองสามที วางไอวอลหมุนด้านวางฝึกวางครับผม ฝึกวางไอวอลกันนะครับผม ยังไง ยังไง ออกมาเปล่า ออกมาเปล่า เฮ้ย น้องก็มาทางนี้ ยังไง ยังไง เอ้ย มาข้างหลัง โอ้โห น้องเขาล็อกเล็กมากเลย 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 วิ่งมาล็อกแรกซ้ายขวาซ้ายขวา ทำไม่ทันนะผม ทำไม่ทันนะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ยังไง กดรอเปล่า ก็เต้นรอ ปัง โอ้ย เกือบไป เกือบไป ยังไง ยังไง มาเปล่า มาเปล่า เข้ามาเปล่า ยังไง ยังไง ต้องให้เข้าไปชาร์จ ต้องให้เข้าไปชาร์จ วิ่งสวนกัน ปัง โอ้โห ยังไง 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 จุก จุกครับ จุก ไข่จุก วางไอ้วอลเปลี่ยนหลังครับผม วางไอ้วอลเปลี่ยนหลังนี่ มาดิครับ ก็มาดิครับ จุก วางไอ้วอลเปลี่ยนหลังก่อน ก็มาดิครับ เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อ ยังไง ยังไง แอบก่อนละกัน แอบก่อนละกัน ยังไง ปัง โอ้โหย มาดิครับ ปัง โอ้โหย ยังไง ระยะจูบ ระยะจูบ จะสู้น้องเขาได้เปล่า ปัง โอ้ เฮ้ย ไม่โดนเลยทุกคน จูก่อนละกัน จูก่อนละกัน พัน พันก่อก่อน พันก่อก่อนละกัน พันก่อก่อนละกัน ยังไง แอบก่อนละกันทุกคน ยังไงจังหวะนี้ ออกมาเปล่า โอ้โห ไม่ออก โอ้โห ออกตอนผมไม่ได้เต้นนะทุกคน ออกตอนผมไม่ได้เต้นนะทุกคนนะ ยังไง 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 ไม่ออกมาทุกคน ไม่ออกมา ไม่ออกมา เขาไม่ออกมา โอ้โห ปิดได้บอลก่อน โอ้โห ผมปิดแต่เขาเพิ่งออก เขาเหมือน โอ้ย
เฮ้ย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 เอาว่ะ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 
เอาวะ เอาวะ ยิงหัววะ ยิงหัววะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ
เฮ้ยรอโก
มาดูเกมที่สิบเอ็ดนะครับผมยอมไม่ได้นะยอมไม่ได้นะน้องก็ยิงผมแบบนี้ผมยอมไม่ได้นะยอมไม่ได้นะยังไงยังไงดันเข้ามาแล้วดันเข้ามาแล้วอยู่ไหนข้างหลังก็มาดิครับลูดไปปุ๊บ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 วายวอ โดดยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บวายวอสองสามชั้นนะผมว่าเฮ้ยน้องเข้ามาทางนี้เร็วมากเลย มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ย มาดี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 อยู่ไหนเร็วเกิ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 นจะยิงหลังผมอย่างเดียวเลยยิงหลังผมอย่างเดียวเลยยิงหลังผมอย่างเดียวเลย ยังไงยังไงปังโอ้ยนิดเดียวเองทุกคนยังไงตั้งหลักใหม่ก่อนตั้งหลักใหม่ก่อนยังไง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 น้องเขาวิ่งล็อกแรกมากล็อกแรกกับล็อกแรกมาดิครับล็อกแรกกับล็อกแรกก็มาดิครับโอ้โห ล็อกแรกกับล็อกแรกก็มาดิครับปังโอ้ วางไอ้บอลก่อนแล้วกันวางไอ้บอลปิดเลยก่อนแล้วกัน ยังไงปังเฮ้ยยังไงยังไงจังหวะนี้ว่าไง ออกมาเปล่าออกมาเปล่า ออกมาเปล่า ออกมาเปล่ายังไงอยู่ทางไหนโอ้โหไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับผม มาดิครับก็มาดิครับพร้อมบวกพร้อมบวกพร้อมบวกว่ายังไงปังโอ้ยผมลนนะ อุ้ย โอ้ติดไอวอลน่ะเออไอวอลเหมือนกันด้วยรู้ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครเลยนะทุกคน อ้าวอ้าวอ้าวไม่ดีนะไม่ดีนะอยู่นี่ไม่ดีนะปิดไอวอลก่อนเออปุ๊บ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 ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไม้วอลก่อนแล้วกันไม้วอลก่อนแล้วกันยังไงปุ๊บปิดไอวอล สวย อยู่ไหนจ๊ะออกมาดิจ๊ะ ออกมาดิจ๊ะออกมาดิจ๊ะผมไม่ต้องออกไปนะจ๊ะผมไม่ต้องออกไปนะจ๊ะยังไงยังไงจังหวะนี้ปังปังโอ้โหไปยิงอัดตัวน้องเขานะทุกคนขอโทษด้วย ต้องเอาหัวดิทุกคนปังนี่ไงวิ่งมารับกระสุนจูเกินบางทีนะ ก็ฝีมือบัง drop ลงไปมากเลยทุกคนฝีมือผมอ่อนมาก ใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็เม้นใต้คลิปมาเลยนะผมหาบัตรมาด้วยนะเป็น ยู ไอ ดี ไว้เลย เดี๋ยวผมเข้าไปดู ยู ไอ ดี คนไหนเข้าโดนใจก็ ผมก็จะ add ไปไปไปนะครับผมก็ จะได้ออกคลิปผมเหมือนเดิมนะจะแพ้ชนะผมก็จะเอาลงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ